เซนิเออร์แอนด์วอร์ซารีไอเกฟยูมาร์รสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้เพราะว่าเรามีสองมือนะความเปนทสกันเซอร์วัตติแคปิลอนชาวันนี้ไปช้อปปงทีซูเปอร์มาร์เก็ตและผมซื้อหอง Cakes for my wife. I like because it. She loves that so much. i And for traveling, I bought some olive oil, artichoke. Artichoke? Artichok. I still have artichoke. Oh, I thought you didn't have oh. artichoke. No you no. know, they're from Brittany. Eh? This one? Yeah, yeah. Oh, it's very. Uh, married me. <laughs> 10 year anniversary, I gave you. Ten year. I mean, <laughs> <very> <laughs> <married>. <laughs> what else? Ham. Um, we have mask shaving, some uh, extra brush for the tooth, again bread. Kanompang, packet, bio. Cherry. I'm actually, déjà, but strawberry, I think it's so a good, not so good for travelling, and uh, small milk for travelling, garlic. Yes, this is, I like it. Well. อินเนอร์ yes darling นี่ค่ะพยายามไปซื้อของมาเนาะไอ้กระยู่เห็ดกินให้คนกินนะคะเนาะก็ได้ประมาณนี้นะคะซื้ออย่างเนาะ KPP o a อามไปเอสติเกอร KPP Chanel please subscribe and share and กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ So w e w i l l do it this afternoon. Put on เข้าวันนี่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องจะอีกประมาณบ้านานดอกก็ได้เดินทางแล้วเนาะแต่ว่า before we traveling right we have to uh, have the covid test just that just that ต้องมีใบตรวจโควิดนะฮะเนาะ I am uh, preparing the food ตรงร <is> ูปตัวน,นั้นเป็นรูปของพญานาคเนะจ๊ะเมื่อน,นั้นน่ะไอ you know. you know. เฮ็ดคลิปพี่น้องไอเฮ็ดคลิปพญาเพเน็บเน็บจักเน็บที่นอนแล้วเมื่อนี้น่ะไอดาวโหลดดาวโหลดไปไอคือไอดาวนโหลดเสร็จแล้วเป็นลบวิดีโอไอเสียดายขนาดเลย ไอ้ทยดีดีตัวหันละอากาพาพี่น้องเบิ่งเฮือนพอมนะเออพูดอยู่อาเชียเออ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 ินอหอออออนออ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 มอออออเออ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 อยออออ salmon and potatoes and a nice little sauce with shallot oignon perfect and uh, I will show you what it looks like it's very nice professional style you can see excellent okay พูดอยู่เบื้องหลังนึงค่ะพูดอยู่เบื้องหลอกตองนี้ไะทกรมคะอรอยเดอร์โพเตโต้ได้ป้าเป็นคนมกินมันฝรั่งว่ายาโตตฝรั่งสไก So I w l l let you eat and then I will go o cook my food So we have to explain to them sometimes ำทาวิโ e นอีททู t กตเตอร์บัตโ b พูบฟอร์อัพมีคอนเนย์เลยอักษรมวลทูดูอ่ะคือพวกอ่นานใคกินข้าวก่อนก็ได้แต่จา่ mm hmm. าไม่ค่อยกินข้าวตรงกันนะกจากน้องบางคนใช่แบบ่บะทำไมไม่เคยเห็นน้องอ่านนั่งกินกับป้าเลยประมาณนี้เนาะคือใครกินก่อนกินซราก,ก็ได้เพราะว่าไอห็นคลิปมันก็นจะช้าแต่ป้าเหมือนกันมีงานที่ต้องเย็นมันก็เลยไม่สามารถที่จะรอกันได้นะคะเนาะ So I w ที l เหลืออยู่อินไอโฮปว่าจะสนุกดีกับ อร่อยอะไรอร่อยมากอร่อยมากอร่อยอร่อยไปไปาพี่ลุงชาไี่ดาวิดแต่ดีที่สุดเลยแต่ต้องอันที่โชคไปกินกับทอดไข่แล้วก็แจวตะแลนไว้สิเพี้ย y เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าอยู่ต่างประเทศนี่เพิ่นเติมเท่าไหร่นะจ๊ะเนาะเช็คเดอะเพรสเชอร์เีติมลมไปเช็คไปเช็คบรรยากาศดีมากเลยนะคะไอคิดว่าประมาณ20องศาอืมไอเนี่ยยังยนะยไปหาเห็ดขนาดเลยแต่ว่าถ้าไปหาเห็ดการที่แบบว่าพเนี้ยต้องเตรียมเออ่รถบ้านอะนะคาราวานนะมันก็สิเลื่อนออกเรื่อ,อ,อยๆไอก็เลยคิดว่าเออไอสละในการหาเห็ดอยู่นี่แล้วไปหาเห็ดอยู่สวีเดนดีกว่านะคะเนาะ we are going check to make the last check for the caravan uh -huh. checking the day after that uh, we are uh, going to load everything uh -huh. for traveling uh -huh. and then we will uh, travel also that time probably yes but we have to check covid for it. yes no i think problem. we go check covid mm -hmm. on saturday morning คนเฮานี่มันบอสสามารถที่จะทําอะไรหลายๆอย่างได้นะไอ้ใสอย่างขึ้นตอนนี้่าเพิ่งใสก็ได้ตอนออกจะใสนะคะนาะคนเฮานี่มันเห็ุบอสสามารถที่จะทําอะไรหลายๆอย่างได้เพราะว่าเรามีสองมือนะเอาบแมนทัวสกัดเออนั่นระเบื่พี่น้อ,นะนองอยาเค็ดหลายๆอย่างพร้อมกันคือมันหนีนะ่าไอ้ตั้งใจาไอ้จะไปหาเหตุนขนาดเลยเพราะว่า ายไปยาอวานนี้ตรงนี้นะายได้เฮ็ดสามสี่ดอกหมดเลยแต่ว่าไอไม่ได้เฮ็ดคิปให้พี่น้องเบื่อไอยาออกกำลังกายและไพ่ออะนะแล้วเมันอไหรไอกระบอกก็พยัญชนะยังไปพยญาบอกว่าถ้าเธอจะไปนะเธอก็ได้เลื่อนเออการไปสวีเดนนะอย่างประมาณนี้ไอก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะแบบนี้นะเพราะว่าทางสวีเดนเพิ่งกระหลือกออกแบบนี้นะพี่น้องเห็ดเหลืองเห็ดมันปูวันนี้เพิ่งกริ่มือออกายก็เลยคิดว่าเออกะยอมสละตัวนี้ เพื่อที่จะไปตัวพูดนมนนะี่นะไอ้กรบ่อยากที่จะเล่งเพื่อนพอ่อเพราะว่าเพื่อนกับอายุหลายเล่ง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 ะสินในเพื่อนบ่มีความสุขเราจะนอกการที่เฮาซีเฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขเฮาต้องอย่าไปบังคับเขาอย่าไปเล่งเขาเออมันแล้วก็แล้ว,วอย่างประมาณนี้นั่นและเบอ,อเร์ไอยก็เลยเพราะว่ามีคนถามว่ามีคนถามอว่าคือพอเห็นว่าไอ้พาไปหาเฮ็ดแน่ย้อนวันนี้นะจ๊ะอ้ก็อยากไปอยูอย่แต่ว่าด้วยสถานการณ์มันไปบ่ได้เออ ต้องแบบว่าให้ผู้ใหญ่แบบ <S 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 2> <S 2> เฮ็ดวียฮัลโหลอากาเลยทายนันท์นีให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอดใจรอจังหน่อยเนาะไปฮอสวีเดนสวีเดนจังพาพี่น้องเก็บแบบนําใจเลยเนาะคะ่ะเนาะการเดินทางไปสวีเดนเนี่ยพวกไอซิ่งไปขึ้นเฟอร์รี่อยู่ทางตอนเหนือของเยอรมันเลยจ้ะแล้วก็ขึ้นเฟอร์รี่ไปฮอดเออสวีเดนเลยนั่นแหละคือจะไม่ได้จอดหลายๆที่คือรอบก่อนเนาะ จะประหยัดเวลาลงเพราะว่าด้วยความที่ไอ้ก็ตอนนี้ก็มันไม่ใช่แค่สามเดือนเนาะเหมือนกันเวลามันไปไวนะไอ้ก็ต้องแบบว่าเฮ็ดเวลาให้มันเร็วที่สุดกนะการที่เขาเห็นงานแข่งกับเวลานี่มันเฮ็ดใใ้ชีวิตของเขานะมันมีค่าเลยพี่น้องในแต่ละเมื่อไอซสิบอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะถึงว่าเขาได้เห็ดงานกันจริงนด้แต่ว่าเขาต้องมีอ้อย่างสักอย่างกี้เด้ที่เราต้องทําในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการแบบว่า อายยกตัวอย่างเนาะสมมติว่าเปลี่็นใบบ้านมือนี้เขาก็ต้องเออวันนี้ฉันต้องรีดผ้าวันนี้ฉันจะตัดกิ่งเอ,อกบไม้วันนี้ฉันต้องน,นั่นต้องนี่วันนี้พี่น้องเออมันต้องมีเป้าหมายในแต่ละวันเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอายุยังน้อยเนาะแต่ก่อนอบอริคิหด 5, คหลายเลยซาสีสิบห้าสิบหกปีเนี่ยอบริคิดหลายเลยชีวิตอาะมันห,หนีจบมื้อหื่นจบมื้อหื่นจบบริคิดอย่างมากมายแต่วันหนึ่งที่เราอายุเยอะขึ้นอายรู้สึกว่าเออว่ะอายต้องมีอย่างสักอย่างคิดแบบว่า ให้มันเห็นแต่ละเมื่อน,นั่นละเบอร์พี่น้องจา้าเห็นนั่นเห็นนี่เปแบบ็นเะมียนะบางคนจะเพิง่งยืนซมมีจะคืคิขึ้นตายแท้ขึ้นหลายเด๋ยจ้ะเวลามันมีค่ามันยอนกลับไปบ่ได้ทุกนาทีมันมีค่าฉะนั้นเราต้องใส่เวลาให้มันคุ้มที่สุดนะคะเนาะเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้เป็นคนที่นอนตื่นสายนะอยู่ฝรัง่งเศสเกือบสิบสิบเอ็ดโมงดนี่นะก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจะก็ไม่เยอะนะคะเนาะแต่ว่ากระปับเปลี่ยนการใส่ชีวิตแบบว่าเห็นนั่นเห็นนี่แน่แบบนี้พีแบบน่น้องจา้า เจออ้าพี่เลยได้เพราะว่าอย่างผมบอกไอ้มากว้าวเออกับมาว wow ้าวนะน้องนะเออแล้วก็มีคนถามไปว่าสรุปว่าพวกใหญ่ยเิ่นซื้อจอรหรือว่าชองปเ,อเปียร์เพิ่อซื้อชองเปียร์ด้วยจ้ะแต่ว่าปีแรกที่เพิ่นมาประเทศไทยนะ่ะ <Yes. S 1> I cannot call your name นะปะนะ y e s i a m j u s t perfectNo <laughs> no before b e f o r e y e เพราะว่าเอ่อคนทางนี่นะ่ะมันสิบโมมีไคซื้อจออยู่แล้วจอนี่คือคนทางอังกฤษทาง อ,อเมริกานี่จะเยอะเนะาะทั้งนี้อาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะสื่อก็จะมีชองปีแอร์เบอร์นัวเบตองตังกีอย่างไบว่ามันสิเป็นสื่อแบบยากๆที่เขาแบบว่าเขาเอิ่นเอิ่นมได้แต่ว่าอยู่ตะเอออเมริกาก็มีจอรนมีอันนั้นอันนี้นะเออน,นั่นแหละเพื่อนนะสื่อชองเปียแอร์แต่อายเอื่อนเพนว่าคุณจอรนแต่เดี๋ยวนี้อายเอิ่อนได้แล้วชองปีแอร์ นี่เป็นเบอร์ u s l t h e It is free Yes free นี่นะคะปกติ 2, กนี่ยอกะิบปมาน้ำเพิ่นดแต่ว่าอายังให้พี่น้องเบ่งหลายสิ่งหลายอย่างของประเทศฝรั่งเศสเนาะอายก็เลยมาจ้ะ so it s very low because I need 3.3 โอเคโอแคอยู่เนาะอิคุไซนค่ะวิจิตเติมลมที่นี่เนาะบรรยากาศรอบๆค่ะไอ้วัสิพาพี่น้องมาซื้อพิซซ่าเดี๋ยวมันเนี่ยนะขึ้นไปขึ้นมาไอ้ซื้กินอันนี้ดีกว่ากินอ่อ เจลประแดกนึ่ดอนไปค่ะเสร็จแล้วนะคะฟิเนสวีเอร์นี่คะ่ Back home คะแบคคอมค่ะ Hello, what is your name sir? My name is Jean-Pierre. Oh my name is KPP. Yes. Nice to meet you. you that, uh, Where you come from? It, it, I come from France, but these people come from Holland. Oh this one? Yes. Local Holland. Nice to one meet you. From Germany? This one is from Germany. Dasland. That's Dutch. German no? To the D German to F, Afalanx said. Holland is NL, right? But, and Italy is what? Italy is I. Only? Okay. Italy is I. F France? F France and uh, Spain? S? SP. SP Spain. No? Yeah. What are you doing? Are you can the wheel. Uh, จะพาก,กันติดสติ๊กเกอร์ KPP รายการ The Old One นะปมานะ นั่งแต่งตัวนะคะเนี่ยนั่งแต่งตัวนั่งกินข้าวนะเป็นโต๊ะออกมาพร้อมเห็นป่ะนี่ตรงนั่งกินข้าวนะคะวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์รีบเลยแดดน,นะคะแล้วก็จะพาทุกคนมาดูห้องนะ้ำนะคะทุกคนนี้เป็นห้องน้เครื่องงามแ่ ะะอันนี้ก็จะเป็นคิชเชนล้างถ้วยล้างจานนะคะเ,เดี๋ยววกนอก็จะขนเครื่องปรุงขึ้นมาเนอะอันนี้ก็จะเป็นตูเ้เสื้อผ้า นะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่นอนนะคะที่นอนเนาะเอ้ยวันน้ถอดเกิดเนาะเป็นที่นอนเนาะวันนี้ก็พาพี่น้องมาอามาเบิ่งการเติมแอร์แล้วก็มาติดสติกเกอร์แคปี okay, พีชนแนลแล้วก็พามาเบิ่งข้างในเพือน ข้างในเออดคาราวายอีกแค่หนึ่งน,นัจ้ะเนาะวันนี้อากับป้าก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหม่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนับมือให้ยูเือนหน่อยลงหน่อยลงน่อยลงเพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่น้องผมบเราว่าเป็นยังคนเราเนี่ยสุดท้ายก็รู้ว่าชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอาเนี่เนาะเือนยู่กุสุมานเ,านเานือนหลังใหญ่แห้งแห้งข้างเทเิงเร่เคยขึ้นไปอยู่เลย ในห้อง room, รีวิรุมก็ไม่เคยเข้าไปอยู่เลยอยู่แค่ห้องโนอนห้องครัวแล้วก็ตรงเอ่อกลางๆนะเนาะไอ้ก็ได้คิดว่าสุดท้ายคนเฮานะ่ะมูนจะเงินลัง่ญ่ๆก็น,น้อยลงน้อยเลย60-70ปีก็สิบีอยู่แค่เอ่สอสมัยนะซีเรียมน,น,น้อยๆนะจ้ะนะชีวิตคนเรานะมัน เพอร์ซิหูว่าเอยียงจาเป็นว่าจาเป็นบางคนก็จนสายแต่บางคนเขาบุกูหโด,ดยซ้าไปแต่ตัวไอ้ไอเริ่มจะรู้แล้วว่าสิ่งไหนจําเป็นไม่จําเป็นถ้ายอนกลับไปได้ไอจะไม่มีบ้านหลังใหญ่เลยไอจะอาทบ้านพอดีตัวจ้ะบายบายสวัสดีค่ะ